อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง แปลได้ใจความว่า การตั้งตนไว้โดยชอบนี้เป็นมงคลชีวิตสูงสุดประการหนึ่ง ธรรมดาสิ่งของต่างๆ หากได้จัดวางไว้ถูกตำแหน่งแห่งที่ ไม่เกะกะปนเปกัน ก็จะทำให้ดูสวยงาม ไม่แตกหักเสียหายง่าย ทำนองที่ว่า หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา หากวางไว้ปนเปเกะกะไม่ถูกที่ถูกทาง นอกจากจะไม่น่าดูแล้ว ยังอาจถูกชน ถูกสะดุดล้มหักเสียหายกระจัดกระจายได้ฉันใด ตัวตนของเราทุกคนก็ฉันนั้น หากรู้จักวางให้ดี วางให้พอดี วางให้ถูกที่ จนถึงขนาดที่เรียกว่าวางตัวดีได้ ก็จะนำพาให้ตนมีความสุข มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ และสามารถเอาตัวรอดปลอดภัยได้ตลอดไป การที่จะวางตัวได้ถูกต้องเหมาะสม ถึงขั้นเป็นผู้วางตัวดีนั้น จำจะต้องรู้จักหลักการวางตัวก่อน หลักการวางตัวนั้นมีสามประการคือ มองตัวให้ออก บอกตัวให้ได้ ใช้ตัวให้เป็น ข้อว่ามองตัวให้ออกนั้นหมายความว่า ขั้นแรกทีเดียว ผู้หวังความเจริญก้าวหน้าแก่ตน จะต้องมองตัวให้ออกเสียก่อน คือต้องสำรวจตัวเอง พิจารณาตัวเอง ให้รู้เห็นอย่างถ่องแท้ว่า ตัวเองเป็นคนเช่นไร มีอะไร ขาดอะไร โดยเฉพาะสำรวจข้อบกพร่องของตัวเองให้มาก เพื่อปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นในโอกาสต่อไป การมองตัวเอง สำรวจพิจารณาตัวเอง ก็ทำให้รู้จักตัวเองดีขึ้น โดยเฉพาะจะทำให้เห็นข้อบกพร่องของตนเองชัดเจน เช่นพิจารณาสำรวจตัวเองว่า เป็นคนใจดี หรือเป็นคนใจดำ เป็นคนไร้เมตตาหรือไม่ เป็นคนเห็นแก่ตัว คิดเอาแต่ได้หรือเปล่า ได้ทำหน้าที่ของพ่อสมบูรณ์แล้วหรือไม่ ได้ทำหน้าที่ของแม่โดยสมบูรณ์แล้วหรือไม่ ทำหน้าที่ลูก ทำหน้าที่นายจ้าง ทำหน้าที่ลูกจ้าง ทำหน้าที่ผู้บังคับบัญชาสมบูรณ์ถูกต้อง หรือบกพร่องประการใดหรือไม่ พิจารณาไปถึงว่า ตัวเองเป็นคนมีศรัทธาสมบูรณ์ มีศีลสมบูรณ์ มีจาคะสมบูรณ์ มีปัญญาสมบูรณ์หรือไม่ประการใด เมื่อได้พิจารณาสำรวจตัวเองก่อนเช่นนี้ ก็จะสามารถมองเห็นตัวเองออกคือ ทำให้รู้จักตัวเองดีขึ้น การรู้จักตัวเองนี้แหละ เป็นคุณธรรมสำคัญข้อหนึ่ง เรียกว่า อัตตัญญุตา อันจะเป็นเหตุให้บอกตัวเองต่อไป ข้อว่าบอกตัวให้ได้หมายความว่า ให้รู้จักสอนตัวเอง เตือนตัวเองให้ได้ เพราะปกติคนเรานั้น นอกจากจะไม่ชอบสำรวจตัวเองแล้ว ยังไม่ชอบเตือนตัวเองด้วย จึงไม่ค่อยรู้จักตัวเองอย่างถูกต้องถ่องแท้ และทำให้ตัวเองบกพร่องอยู่ล่ำไป ฉะนั้นผู้หวังความเจริญก้าวหน้าแก่ตน เมื่อสำรวจพบข้อบกพร่องผิดพลาดของตัวเองแล้ว ควรที่จะได้เตือนตัวเอง ให้เลิกละสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาคอยเตือน มาคอยจ้ำจี้จำไชสอน เพราะการที่ตนเตือนตนเองได้ สอนตนเองได้นั้น ย่อมดีกว่าคนอื่นเตือน ดีกว่าคนอื่นสอน เพราะคนอื่นนั้นอาจเตือนอาจสอนได้ในบางครั้งในบางเรื่อง และเตือนได้เป็นบางคนเท่านั้น ส่วนตนเองสามารถเตือนตนได้ในทุกเรื่อง ในทุกโอกาสตลอดไป ดังคำกลอนที่ว่า จงเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแช่เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ คนเราทุกคนที่จะไม่เคยทำผิด ไม่เคยทำพลาด ไม่มีข้อบกพร่องในตัวเลยนั้น เป็นไม่มี ทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาด มีข้อบกพร่องด้วยกันทั้งนั้น เว้นแต่ว่าจะมองเห็นหรือไม่ เมื่อมองเห็นแล้วจะพยายามแก้ไขปรับปรุงตนเองหรือไม่เท่านั้น ผู้สอนตัวเองได้ เตือนตัวเองได้ นับเป็นบัณฑิตโดยแท้ ท่านว่าบัณฑิตนั้นย่อมสอนตน ย่อมฝึกฝนตนเอง คนสอนตัวเองได้จะสามารถฉุดตัวเอง ดึงตัวเองให้รอดปลอดภัย และให้เจริญก้าวหน้าได้ ตรงกันข้ามคนที่สอนตัวเอง เตือนตัวเองไม่ได้ หรือไม่เคยสอน ไม่เคยเตือนตัวเองเลย ก็มีแต่จะจมดิ่ง สู่หุบเหวแห่งความวิบัติ และความหายนะนานาประการโดยแท้ ข้อว่าใช้ตัวเองเป็น นั่นหมายความว่า ให้รู้จักบังคับตัว บังคับใจ แก้ไขข้อผิดพลาดบกพร่องของตัวเองประการหนึ่ง ให้รู้จักทำตัวให้ดี ให้เหมาะสม คือให้รู้จักวางตัวให้ถูกต้องประการหนึ่ง เมื่อคนเรารู้จักตัวเองดีแล้ว สอนตัวเองได้แล้ว ก็ควรได้ลงมือปฏิบัติวางตัวให้ถูกต้อง เหมาะสม เป็นอัตตสัมมาปณิธิ ควรใช้ตัวตนที่มีอยู่ เป็นอยู่ประกอบประโยชน์ ประสานประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ควรใช้เรี่ยวแรงกำลัง ความรู้ ความสามารถ และทรัพย์สมบัติที่มีอยู่อย่างเต็มที่ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นและสังคมส่วนรวม การวางตัวเหมาะสมถูกต้องนั้น เช่นเมื่อเป็นพ่อคนแม่คน ก็ปฏิบัติหน้าที่ของพ่อของแม่ให้สมบูรณ์ เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นตัวอย่างที่ดีของลูก เป็นที่พึ่งเป็นที่ปรึกษา เป็นครูอาจารย์และเป็นพี่เลี้ยงของลูกได้ ให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกทุกคน หรือเมื่อเป็นผู้น้อย ก็ทำหน้าที่ของผู้น้อยให้ดี มีความเคารพยำเกรง มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่ตั้ง เมื่อเป็นผู้ใหญ่ ก็เป็นหลักเป็นที่พึ่งของผู้น้อยได้ มีพรหมวิหารธรรมเป็นหลักปฏิบัติ มีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง ดังนี้เป็นต้น เมื่อเป็นสามีเป็นภรรยา ก็ปฏิบัติหน้าที่สามีหน้าที่ภรรยาให้ถูกต้องสมบูรณ์ มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ต่อกันเป็นแนวปฏิบัติ วางตัวได้เช่นนี้ ชื่อว่าวางตัวถูกต้องเหมาะสม เป็นอัตตสัมมาปณิธิ และเป็นการใช้ตัวเป็น การมองตัวออกเป็นเหตุให้รู้จักตัวเองได้ถูกต้อง การบอกตัวได้เป็นเหตุให้สอนตัวเองได้ถูกต้อง การใช้ตัวเองเป็น เป็นเหตุให้วางตัวได้ถูกต้อง การรู้จักตัวเอง การสอนตัวเอง และการวางตัวเองได้ถูกต้องเช่นนี้ ย่อมเป็นเหตุนำมงคลชีวิตมาให้แก่ตัวเองแน่แท้ ดังคติที่ว่า เกิดมาเป็นคน ต้องสร้างตนให้มีดี เกิดมาทั้งทีฝากดีตราไว้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านเทอญ